สวัสดีครับ FC แฟนช่อง เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาสุดชาแนลนะครับ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้นะครับกับเป็นมื้อวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมนะครับ 2567 ขึ้น5 ค่ำ เดือน 6 ปีมะโรงนะครับ เอานะครับมื้อนี้ ตาสุดสิพา FC ไปติดตาม เลขของ อาบังนะครับกุมารทองของอาบังนะครับ ซึ่งงวดว่างหันเพิ่นกะ ไหมา67นะครับ ไหมา67 76นะครับว่าหัน เอา งวดนี้สิเป็นยังไงนะครับ งวดนี้สิเป็นยังไง ตาสุดสิพา FC ไปติดตามเบิ้งนะครับ ขออนุญาต หารู้โทษถามเพิ่นก่อนนะครับว่าเพิ่นได้ไปนะครับ โทษถามมาบังเพิ่นก่อนนะครับ เพิ่นได้ไป อยากไปเนาะ ซึ่งเรียกว่าหันเพิ่นก็ มีแต่ เจ้าบังบังนะครับ ฮัลโหลบัง
ครับ
ไปเฮ็ดงานไป
ขี่รถอยู่
เอา กำลังลงคลิปแม่ ถามได้บ่ถามได้บ่
เอา ได้
เอาถาม สิมาขอแนวทางนำแม่ ไปให้ FC นี่แม่
ได้
ได้ตัวใดเพิ่นกุมารทองเพิ่นให้ตัวใดงวดนี้
เอา ฝันเขาบอกว่า30นะ
ตัวเดียวจี
บอก30
ตัวเดียวจี
30ใน กับ20
3
กันไว้
3 0 2 0
ครับ
นี่เท่านี้บ่สองหางเท่านี้บ่
เอาไอ้3ตัวเอาไอ้3ตัว
เอา <laughs>
เอาไอ้ 109
ฮะ
109
109
ครับ ตัวเดียวอะไร
109ตัวเดียว
ตัดเอา
ครับ
ตัดเล่นเอา
ครับครับ นี่เท่านี้เห็นบ่บัง
ครับ
เอาใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้เลขสิออกนี่สิมีโค้งสุดท้ายให้บ่ คือ
ได้ครับ
คำว่าท่านคำว่าท่านโค้งสุดท้ายสิมาติดตามมึงอีกเด้อ
แล้วนี่ถือแล้วนี่ วันที่แล้วยังถืออยู่
แม่นอยู่แม่นอยู่
ผม ถือเป็นเจ๊งไงวันที่แล้วไม่ได้
แม่นหนึ่งเป็นเจ็ดนั่นละเจ็ดเป็นหนึ่งไปทั้งท่านละ
วางหลายตัวไว้
เออ
ได้อยู่หน่อยนึงหมดแล้ว
โอ้ใครอยู่คำว่าท่านใครอยู่ใครอยู่หมานอยู่คำว่าท่าน เอางวดนี้ก็
ว่า ตามวันนี้ก็นี่ละ
109สามตัวเนาะ สองตัว สองตัวนี่3020โอ้เลขมันสิมีศูนย์ติเหรอ
ตัด09 19นะ
ครับครับ
09 19
ครับ
01นับไปเลย
ครับ มี
มากกว่า01
ฮะ
01บ่มากบ่
มักอยู่มักเหมือนนั่นละ
อะไรสามหางอะไร
ครับครับเอาขอบคุณครับบังครับ ขอบคุณครับ
ครับครับ
เอาเดี๋ยวจังคุยกันใหม่อีกเนาะ
ครับครับผม
ครับ ขอบคุณครับ นะครับ เลขกุมารทองของอาบังกับบอกแล้วนะครับได้แล้ว สำหรับ สองตัว สองตัวเนี่ยอาจจะเป็นรางเนาะ สองตัวนี่เป็นรางเนาะ สองตัวนี่เป็นราง สองตัวคนนี้เป็นรางสามตัวนี่เป็นบน สำหรับเด็กกุมารทองเพิ่นกะ งวดว่างหันเพิ่นกะได้นะครับเพิ่นกะ คือ67นะครับ67จังซี่กะ7มันก็เป็น1อยู่แล้วนะครับ เพิ่นก็เป็น61นำนะครับเพิ่นก็เลยได้นะครับ1661นะครับ งวดนี้มาเบิ่งใหม่นะครับเพิ่นสิบังซ้ำใดนะครับ บังไว้ซ้ำใดงวดนี้ อาจจะเป็น7 7 109 709เด้อ FC 109 709นะครับ1พอ1กับ7มันตัวเดียวกัน เขาที่มักบังแบบนี้แหละนะครับ มักบังแบบนี้แหละ บังเฮากับ บ่หลายนะครับ เพียงแต่ว่าเฮาได้ซื้อหลายตัวซื่อๆนะครับ บังน้อยๆจำนี้นะครับ นะครับ แต่คือให้ FC แคปไว้นะครับ เพื่อที่นำไปพิจารณานะครับ เอาสำหรับ เลข น้องแมวของเจ้าดำนะครับ วันอังคารที่ 14นะครับวันอังคารที่14ตาสุดกสิมา ขอเป็นอังคารที่2ให้กับ FC อีกนะครับ ว่าเจ้าดำเพิ่นสิให้ ตัวเก่าบ่นะครับหรือว่าสิให้ตัวใหม่ จังสิให้ FC นำไปพิจารณานะครับ เอานี่นะครับ อังคารแรกเพิ่นให้แบบนี้นะครับว่างหันเนาะ เพิ่นให้แบบนี้นะครับ เจ้าดำนะครับนี่ครับ เพิ่นให้19หรือว่า79นะครับ ว่างหันนะครับ2ตัว สำหรับ3ตัวนี่เพิ่นให้772นะครับ772หรือว่า112นะครับ772หรือว่า112นะครับ เป็นแบบนั้นนะครับ นี่ละเพิ่นบังแบบนี้นะเจ้าดำที่บังมักบังว่า1เป็น7 7เป็น1 9เป็น6 6เป็น9แบบนี้นะครับ เจ้าดำมักที่บังแบบนี้แหละนะครับ บังเอาไว้ ให้พี่แคปไว้นะครับ แคปไว้เพื่อนำไปพิจารณาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เอานะครับ ที่แคปไว้นะครับ เอา แคปไว้เลยนะครับซึ่ง เห็นบ่ นะครับ อาจจะแคปทั้งสองอย่างได้บ่ นะครับ แคปทั้งสองอย่าง เอานะครับ นี่ครับ FC แคปไว้นะครับ1 2 3แคปครับ โอเคนะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอให้ FC นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เห็นแล้ว ขันมักเข้ากับจังจัดนะครับ ขันพัดเข้ากับ ขันขัดเข้ากับพานไปนะครับ มีสำนันนะครับ หากถือเลือกถือใจกะ ไปนำไป หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ผู้ละใบสองใบนะครับ เพราะว่า เลขของเจ้าดำกะ เริ่มเข้าแล้วนะครับเริ่มเข้าแล้วนะครับ79 79นี่มันก็คล้ายๆกันกับเลขของกุมารทองนะครับเลขกุมารทองเพิ่นกับ1 109 709นะครับ ก็มี79คือเก่านะครับ79นี่79นี่อาจจะเป็นบนก็ได้ได้ FC นะครับเพราะว่าเจ้าดำมักสิเอาบนไว้ล่างเอาล่างไว้บนนะครับ อาจจะเป็น 097จังซี่ก็ได้นะครับ709จังซี่ก็ได้นะครับ เอา เป็นยังไงก็ตามเอา อังคารหน้านะครับมืออื่นมือฮื้อนะครับ วันที่14ตาสุดก็จังสีมาขอกับเจ้าดำให้ FC นำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับตาสุดก็มีเพียงส่ำนี้นะครับคลิปหน้าก็ยังพ้อกันใหม่นะครับ ก็ขอให้ FC ที่เขามาชมในช่องของตาสุดก็จงมีแต่ความสุขความเจริญ จงมีแต่โชคแต่ลาภหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามาในมื้อนี้วันนี้ ด้วยเถิดขอสวัสดีครับ